ดีก็พอแล้ว
เย้
โอ้
เอ้ยยอหัวหน้าบกให้ฉันกลับไปทำงานแล้วถ้าไม่มีอะไรอาทิตย์หน้าก็กลับไปทำงานได้คุณเป็นคนดีจังเลยทำไมถึงได้ดีขนาดนี้
โอ้ย ตอนนี้รู้ถึงความดีของผมแล้วเหรอนี่2 วันนี้ทำอะไรกับผมไว้
เออฉันผิดเองฉันผิดไปแล้วดูสิฉันเตรียมอาหารมื้อใหญ่มาให้คุณด้วยนะ
นี่ มีแค่อาหารเหรอ
พอใจหรือยัง
ไม่พอ
iQIYI。